มาถึงร้านแล้วครับผม โกเบ
เอามา สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องแล้วเนาะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วิชัยของถูกเช่นเคยครับ มา ผมพาพี่น้องเรามาดูเก่าแต่เก๋านะครับ มารถแมคโครราคาถูกนะครับ ราคาแสนกว่าบาทไม่ถึง200,000นะครับแสนกว่าบาทครับแสนกว่าบาทนะครับ มาดูตัวนี้ครับ ก็เวลาเดินอยากมีโหลดนะครับ อยากมีโหลด แต่ว่าสำหรับ FC เราพี่น้องเราที่กำลังมองหา รถไปใช้ขุดใช้อะไรงานเบาๆอ่ะ แต่งเติมหน่อยเนี่ยเอาดับอีกแล้ว ปิดเอามันโหลด เดี๋ยวต้องตั้งให้ช่างทอนเร่งเครื่องเร่งอะไรช่วยหน่อย มาแล้วครับ สำหรับFC เราพี่น้องเราที่มองเห็นนะครับ ที่มองเห็นรถรุ่นนี้มา เอาราคาแสนกว่าบาทครับ มาไปใช้กันนะครับ ขึ้นเทรลเลอร์ได้อะไรได้เหมือนคลิปตอนต้นเลย เอวดีอยู่นะเนี่ย พอดีวันนี้อากาศครึ้มๆ แล้วก็รถบัสติดลมครับ ก็เลยจะเอาคันนี้มาดึงเลยทีนี้ เอาคันนี้มาดึงครับ มา โซ่ก็น่าจะมีหน่อยเนาะ แต่งเติมครับทำโซ่ทำอะไรหน่อย ก็น่าจะเดินได้แล้วนะฮะ เอามาเดินมา แสนกว่าบาทครับ ระบบเอวระบบปั๊มน่าจะดีอยู่ แต่ ตอนเดินมันโหลดนะครับ ต้องตั้งตัวไหนใส่ใครที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ เครื่องมือหนักมาเอาครับมา เอาไปใช้งานมาเอาไปไว้ขายครับ เดินแล้วครับมา เนี่ยไหนช่างทอนกำลังเดินช่างทอนกำลังเดินมานี่ผมจะเอามาพอดีลูกค้ามาซื้อเกียร์นะครับมาซื้อเกียร์ของรถเนี่ยรถบัสคันนี้นะครับ เห็นไหม รถบัสคันนี้ ไปตรวจสภาพไม่ผ่านน่าเสียดายมากเห็นใจพี่ชายมากครับตรวจสภาพไม่ผ่านนะครับตรวจสภาพไม่ผ่านก็เลยขายเป็นซากให้ผมมาตัดนะครับเครื่อง PE Turbo ด้วยใครต้องการเครื่องมานะครับส่วนเกียร์ผมขายแล้วนะ <laughs> ถอดเกียร์ขายวันนี้แหละ มันตกร่องครับติดลม เลยต้องใช้แมคโครมาดึงจะดึงออกมาประมาณนี้เพื่อมาตัด เอาเกียร์นะครับมา จะหาที่ยืนก่อน เล่าให้ FC ฟังให้พี่น้องเราฟัง นี่แมคโครคันนี้ครับมา แสนกว่าบาทครับแสนกว่าบาท มา เอาไปใช้กัน เอาเดินได้ทำงานได้แบบนี้ครับ หมุนวิ่งวิ่งครับหมุนวิ่งวิ่งมา ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับมา หมุนแล้วครับแวบครับ แวบ จะดึงแล้วครับ หาอุปกรณ์ครับ ต่อเชือกแล้วต่อโซ่ครับมาเนี่ย เครื่องเป็น 6BD นะ เครื่อง 6BB น่าจะเท่าที่ดูเป็น 6BB ครับ ปั๊มเปลี่ยนใหม่ไรใหม่ด้วยเดี๋ยวผมพาดูตอนเขาจอดก่อนนะครับ ท่อน ตอนหมุนที่เป็นลงเทรลเลอร์คล่องโยนบ่
นะ
มันหมุนคล่องว่าหมุนตัว
ห้อง
แต่ว่าตอนนี้มันเป็นอย่าง
โตมันยาก
โซยัน
แม่นฟังงานง่าย
อ๋อดูเฟรมข้างล่าง
เนี่ยตัวตั้งมันก็ยังอยู่ตัวน้ำ
เฟรมดีอยู่ด้วยล่ะ
แม่นตัวรอน้ำมันก็ไปได้อยู่
อ๋อ อัจจารบีกันแล้วตัวนี้ อ๋อ รถก็เพิ่งมาถึงพวกผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่าใครมีความรู้เรื่องนี้ครับมา ใครมีความรู้เรื่องนี้มาเอาไปใช้ครับ ขายถูกๆ ใบสวยครบทุกใบเลยนะครับแต่โซ่ก็มีบางหน่อยครับโซ่บางอยู่นะ แต่ใบสวยครับแสนกว่าบาทมาเอาไปใช้กันนะครับ อันนี้นะครับ อาจจะดึงนะครับทีนี้ เอา จะขึ้นมาไหม เอารถเล็กดึงมันไม่ขึ้นอ่ะ ไปติดลมอ่ะ ช่างทอนดึงทีนี้เอาไมโครคันนี้มาดึง ปึ๊บไม่เหลือแล้วครับ ไม่เหลือครับ เอาโฟล์คลิฟต์ลากเอาก็ได้มั้ง พอ <laughs> เอาครับมา เดี๋ยวให้ช่างทอนเดินกลับไปแล้วก็เดี๋ยวผมพาดูแมคโครคันนี้ครับ ตามรีวิวเบื้องต้น ทำงานวิ่งวิ่งครับ ช่างทอนจะเดินกลับไปแล้วครับ ไป ลูก roller ก็ตามสภาพครับ ไปทำช่วงล่างหน่อยครับทำโซ่ทำ ตึงโซ่เปลี่ยน roller ก็น่าจะแจ่มแล้วคันนี้ผมว่านะ เท่าที่ผมดูนะนี่ครับ นี่ วิ่งวิ่งอยู่นะ แสนกว่าบาทมาแสนเท่าไหร่โทรมาคุยกันครับขายไม่แพงครับขายถูกๆครับ ช่วงนี้เครื่องถือว่าโอเคเขาเปลี่ยนปั๊มใหม่ด้วยนะ ปึ๊บ ไปแล้วครับ ไปเราตามไปดูกัน ได้ไหม บอพานกับบอเปิดละ นี่เส้นเดียว เอาตัวไหนประกอบเข้าไปประกอบขึ้นไป บอเป็นหยังครับบอพานกับธรรมดาครับผม ไปครับตามดูครับตามดูช่างทอนกัน เดินไปเก็บข้างหน้าครับเหมือนเดิมครับ นี่ มาแสนกว่าบาทครับแสนกว่าบาท ถูกๆครับ ขึ้นเทรลเลอร์ลงได้เลยแต่ต้องไปเก็บรายละเอียดช่วงล่างเหมือนที่ผมบอกนะ เนี่ย มันก็เดินหมุนได้อะไรได้แบบนี้ครับ boom arm สวยนะ เหมือนเขาเปลี่ยน boom arm เปล่าตัวนี้ ผมว่าเขาเปลี่ยน boom arm นะ boom arm เป็นน่าจะเป็น boom arm ตัวใหม่ด้วยนะ แต่ตัวรถน่าจะเป็นตัวเก่าครับแต่ boom arm น่าจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เป็นคอยาวแล้วอะนะครับ ปกติคอมันจะสั้นกว่านี้นะเท่าที่ผมเห็นนะ น่าจะเหมือน boom arm 135เลยตัวนี้ เอาไป เนี่ยก็ตามสภาพนี้แหละครับ FC เราพี่น้องเรา ราคามิตรภาพเช่นเคยเดี๋ยวผมพาดูปั๊ม ปึ๊บครับช่างทอนหมุนละ เดี๋ยวพาดูเครื่องดูปั๊มครับ โชว์เลย โชว์ครับปึ๊บ นี่ ปึ๊บเอวดีนะ เอวดีนะครับรถอ่ะ รถเอวดีครับเอวแน่นดีอยู่นะเอวถือว่าผ่านครับ เอวถือว่าผ่านนะครับ หมุนหมุน หมุนเลย หมุนไป ถือว่าได้ครับ ระบบขุดถือว่าได้อยู่นะนี่ ปึ๊บ มาครับ หมุนหมุนเร็วอยู่นะโอเคอ่ะ เดี๋ยวพาดูเครื่องกับปั๊มครับ เนี่ยเห็นไหม เดินก็ง่ายอะไรก็ง่ายครับแต่ว่า โสมันย่านพี่น้องโสมันย่าน <laughs> ช่างทอนบอกโสมันย่านครับ เอายืนไว้ตรงนี้แหละ แวบเรียบร้อยครับ ไปเดี๋ยวผมพาดู มาดูปั๊มครับ ปั๊มเขาเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมช่างทอน เขาเปลี่ยนปั๊มใหม่ เครื่องอะไรอภัย FC ขึ้นไปดูหน่อย
เครื่อง 6BD บอก
ไอ้เมือง 6BB หรือ 6BD พาเพื่อนเมืองดูไป เดี๋ยวขึ้นไปดูกับช่างทอนครับ อ่ะไปพาพี่น้องเราดูหน่อย
นี่ครับ น่าจะเป็น BB BB ครับ BB BB ปั๊มก็ปั๊มใหม่ อ่ะเดี๋ยวดูปั๊มก็ได้ครับ
ปั๊มใหม่มันเลยแรง
แรงใจไว
ปั๊มเปลี่ยนใหม่ครับเครื่องดีอยู่นะครับ FC เครื่องถือว่าแจ่มเลยทำงานได้ทั้งวันครับเครื่องอ่ะเจ้าของเขาบอกนะครับ เนี่ยเปลี่ยนปั๊มใหม่เห็นไหม มาแสนกว่าบาท เอา ก็ตามสภาพนี้แหละครับ <laughs> ไม่ความรู้ไม่เยอะแต่อยากขาย เข้าใจกันง่ายๆเลย FC ความรู้ไม่เยอะแต่ผมอยากขายเอาไปตามนั้น เอาเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879619226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์มาพร้อมเทรลเลอร์นะคันนี้นะ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับบ๊ายบาย ไม่ถึง200,000นะมีเทรลเลอร์ด้วยเทรลเลอร์ก็ไม่ถึง200,000เหมือนกัน คันละแสนกว่าบาททั้งคู่เลยอ่ะโทรมาคุยกันขอบพระคุณครับ